คุณเคยรู้สึกไหมว่าเราวิ่งมาตลอดชีวิต แต่ไม่รู้เหมือนกันว่ากำลังจะวิ่งไปไหน บางครั้งเราวิ่งเพราะกลัวจะตกขบวน บางครั้งเราวิ่งเพราะเห็นคนอื่นวิ่ง แล้วเราก็คิดว่าความสุขคงอยู่ตรงปลายทางนั้นแน่ ๆ แต่พอถึงวันหนึ่ง วันที่เหนื่อยจนไม่อยากวิ่งต่อ เราถึงเริ่มถามตัวเองว่า เราวิ่งหนีอะไรอยู่หรือเปล่า หนังสือ หากใจนิ่งคือปลายทาง เกิดขึ้นจากคำถามเรียบง่ายแบบนั้นเองครับ คำถามที่ไม่มีคำตอบสำเร็จรูป แต่เป็นคำถามที่อาจพาเราหยุด และมองเห็นว่า แท้จริงแล้ว สิ่งที่เราตามหามาตลอดชีวิต มันไม่เคยอยู่ที่ไหนเลย นอกจากในใจเราเอง หนังสือเล่มนี้ไม่ได้ชวนให้หนีโลก ไม่ได้บอกให้คุณต้องไปบวชหรือใช้ชีวิตแบบสงบเงียบบนภูเขา แต่มันพูดถึงความนิ่งในแบบที่เราอยู่กับโลกได้เหมือนเดิม แค่ไม่ถูกรบกวนจากมัน เพราะในความเป็นจริง โลกไม่เคยนิ่งเลย ผู้คนเปลี่ยนไปทุกวัน สถานการณ์ผันผวนตลอดเวลา เราห้ามไม่ให้ฝนตกไม่ได้ ห้ามไม่ให้คนพูดไม่ได้ ห้ามไม่ให้สิ่งที่เรารักจากไปไม่ได้ แต่เราสามารถไม่ปล่อยให้ใจเราถูกพาไปกับทุกสิ่งได้ นั่นแหละคือแก่นของความนิ่งที่แท้จริง หนังสือเล่มนี้เริ่มจากแนวคิดง่ายๆว่า ธรรมชาติของจิตคือความนิ่ง เหมือนผิวน้ำที่สะท้อนท้องฟ้า แต่เพราะเราคิด เรากลัว เราอยาก เราเผลอสร้างคลื่นขึ้นมาบนผิวน้ำนั่นเอง แล้วก็เข้าใจผิดว่าน้ำมันขุ่น เราจึงพยายามหาวิธีทำให้น้ำใส พยายามทำให้ใจสงบ ทั้งที่จริงแล้ว ความพยายามนั่นแหละ คือการกวนมันให้ขุ่นเข้าไปอีก เพราะฉะนั้น ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเอง เมื่อเราหยุดทำให้มันไม่สงบ ในแต่ละบทของหนังสือจะไม่สอนให้คุณต้องทำอะไรเพิ่ม แต่จะค่อยๆ พาให้เห็นสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่โดยไม่รู้ตัว เช่นบทที่ สอง จะพูดว่า เมื่อเห็นปลายทางแล้ว อย่าเดินหลงทาง ทุกความเชื่อ ทุกแนวทางปฏิบัติล้วนมุ่งไปหาความสงบ แต่บางทีการแสวงหานั่นเอง กลับทำให้เราห่างจากมันมากขึ้น เหมือนคนตามหาแว่นตาที่อยู่บนหน้า เราจึงไม่ต้องหา แค่หยุดหา บทที่ สาม ก็พูดถึง ศิลปะแห่งการไม่ยุ่งกับจิต เพราะหลายครั้งเราเข้าใจผิดว่า การอยู่เฉยคือความเฉื่อย ทั้งที่จริงแล้วมันคือความมีสติระดับสูง เราไม่จำเป็นต้องปรับหรือแก้จิตเสมอไป บางครั้งแค่ดูโดยไม่แทรกแซง ทุกอย่างก็กลับมาสงบเอง เหมือนน้ำที่นิ่งเมื่อไม่มีมือไปกวน หนังสือไม่ได้หยุดแค่การมองตัวเอง แต่ยังพูดถึงความสัมพันธ์กับโลกด้วย เช่นบทที่ สี่ โลกวุ่นเพราะคนอยากนิ่ง หลายคนหาความสงบจากการทำให้คนอื่นไม่นิ่ง บางคนอยากให้คนเห็นด้วยกับตัวเอง บางคนพยายามบงการ ควบคุม เพื่อจะได้รู้สึกมั่นคง แต่ความนิ่งแบบนั้นมันไม่ใช่ความสงบจริง ๆ มันคือการสงบแบบแข่งขัน ความนิ่งแท้ๆ คือการยอมให้โลกเป็นไปของมัน ไม่ต้องทำให้โลกเข้าใจเรา แค่เราเข้าใจโลกก็พอแล้ว ต่อมาในบทที่ ห้า อยู่กับโลกโดยไม่เป็นเจ้าของมัน เป็นบทที่อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกเบา เพราะมันพูดว่าการนิ่งไม่ใช่การละทิ้ง แต่คือการอยู่โดยไม่ยึด ความสัมพันธ์ ทรัพย์สิน ความสำเร็จ มันไม่ผิดเลย แต่เมื่อเรายึดถือมากเกินไป ใจเราก็ถูกดึงไปด้วยทุกครั้งที่สิ่งเหล่านั้นเปลี่ยนไป การไม่ยึดไม่ได้หมายถึงไม่รัก แต่มันหมายถึงรักอย่างไม่ต้องกลัวสูญเสีย อยู่กับทุกสิ่งอย่างเบาๆ เห็นแต่ไม่เก็บ จนมาถึงบทที่ หก ความนิ่งไม่ต้องแสวงหา แต่ต้องไม่ละเลย เพราะแม้ความนิ่งจะมีอยู่แล้วในทุกคน แต่ถ้าเราไม่กลับมาระลึกถึงมัน มันก็ถูกกลบด้วยเสียงภายในเราเองทับ หนังสือชวนให้ฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างอ่อนโยน ไม่ต้องฝึกเข้ม ไม่ต้องนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง แต่แค่อยู่กับสิ่งที่ทำในตอนนี้อย่างรู้ตัว หายใจ ฟัง พูด เดิน ทั้งหมดนี้คือการฝึกโดยไม่ฝึก เพราะทุกขณะคือต้นทางและปลายทางในเวลาเดียวกัน แล้วในบทสุดท้าย ความนิ่งคือบ้านหลังสุดท้าย หนังสือบอกว่า ทุกเส้นทางของชีวิต ทั้งความสำเร็จ ความล้มเหลว ความรัก ความสูญเสีย ทั้งหมดกำลังพาเรากลับบ้านเดียวกัน คือบ้านของใจที่สงบ ใครหยุดได้ก่อนก็ถึงก่อน เพราะบ้านหลังนี้ไม่อยู่ปลายทาง แต่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกแล้ว เพียงแต่เรามัวแต่เดินหนีมันไปเอง และสุดท้าย บทส่งท้ายชื่อว่า เราไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว ไม่มีสิ่งใดต้องแก้ก่อนจิตจะนิ่ง ไม่มีความพร้อมใดสำคัญกว่าการเริ่มเดี๋ยวนี้ เพราะความนิ่งไม่ใช่รางวัลของการปฏิบัติ แต่มันคือธรรมชาติแท้ของใจที่ไม่เคยถูกแตะต้อง หนังสือเล่มนี้จึงไม่ใช่หนังสือธรรมะ ไม่ใช่คู่มือพัฒนาตัวเองในแบบที่ต้องตั้งเป้าหมาย แต่มันคือคำชวนให้คุณหยุดวิ่ง และหันกลับมาดูว่า ความสงบที่คุณตามหานั้น มันอยู่ตรงนี้เอง ไม่มีคำแนะนำว่าคุณจะต้องเป็นอย่างไร ไม่มีการตัดสินว่าคุณดีหรือไม่ดี มีเพียงการชี้ให้เห็นว่า ทุกสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ อาจไม่ต้องทำเลยก็ได้ แค่อยู่อย่างรู้ตัว แค่เห็นโดยไม่ต้องแก้ และแค่นิ่งโดยไม่ต้องพยายาม เพราะสุดท้ายแล้ว เมื่อเห็นปลายทางคือความนิ่งของใจอยู่แล้ว เราจะเสียเวลาหาหนทางให้วุ่นวายไปทำไม ทุกสิ่งที่คุณกำลังตามหา อาจอยู่ตรงนี้ ในวินาทีที่คุณหยุดฟังเสียงเงียบในใจตัวเอง และเมื่อได้ยินเสียงนั้นจริง ๆ คุณจะรู้ว่า เราไม่ต้องรออะไรอีกแล้ว